เชื่อว่าเราทุกคนเคยฝันค่ะ โดยมีทั้งฝันดี ฝันเป็นมงคล รวมถึงฝันร้ายด้วย ใครที่เพิ่งฝันร้ายอย่าเพิ่งกังวลใจค่ะ วันนี้ดีจะแชร์ 3 เคล็ดลับ ช่วยกลับฝันร้ายของทุกคนให้กลายเป็นดี โดย 3 เคล็ดลับจะเป็นเคล็ดลับจากตำราโบราณ แต่อีก 1 เคล็ดลับนะคะ ในทั้ง 3 ข้อนี้นั้นเป็นเคล็ดลับจากบรรพบุรุษของดีเอง ข้อแรก สำหรับเคล็ดลับข้อนี้นะคะ จะเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายและทำได้ทันทีหลังจากที่ทุกคนตื่นนอนสำหรับข้อนี้นะอย่างที่บอกค่ะว่าเป็นเคล็ดลับจากบรรพบุรุษของดีนั่นก็คือคุณแม่ที่เคยบอกดีไว้นะคะ นั่นคือหากว่าในวันนั้นนะคะ เราฝันร้ายนะ แม่ก็จะบอกว่าหลังจากที่ตื่นนอนแล้วก็ให้ลูกนะคะ เตรียมขันน้ำขันน้ำเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายของทุกคนน่าจะมีติดตัวใช่ไหม แต่ทีนี้ค่ะในวิถีชีวิตของเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเนาะ ดังนั้นค่ะสำหรับวันนี้นะอาจจะต้องจัดเตรียมขันหรือไม่ก็อาจจะเป็นแก้วน้ำก็ได้ค่ะ1ใบรองน้ำเอาไว้ให้เต็มจากนั้นค่ะก็ให้เรายกนะคะ ขันน้ำหรือแก้วน้ำขึ้นนะ ตั้งนะโม3จบค่ะ จากนั้นก็กล่าวว่าขอฝากฝันร้ายฝากความกังวลใจไปกับสายน้ำ จากนี้ก็ขอให้กลับกลายเป็นดี ได้รับความมงคลมีความร่มเย็นเป็นสุข พบเจอแต่สิ่งที่ดี จากนั้นก็คือล้างหน้านะคะปกติได้เลย 2. ทำบุญในข้อนี้นะคะทำได้ทุกรูปแบบเลย เอาที่เพื่อนๆนะคะ สะดวกที่จะทำนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ทำบุญทำทานทำกุศลนะคะ บริจาคทรัพย์นะคะ ช่วยผู้ป่วยยากไร้นะคะ ช่วยในเรื่องของการสร้างโรงพยาบาลนะคะ ซ่อมแซมโรงพยาบาล หรือว่าอาจจะช่วยนะคะ น้องหมาน้องแมวจรก็ได้นะ เอาเป็นที่เราชื่นชอบที่เราสะดวกใจที่เรามีความสุขที่จะทำที่สำคัญทำในจำนวนที่เรามีความพร้อมที่จะทำค่ะ 3. ท่องพระคาถาบทยันทุนนิมิตังบทนี้ได้เลย จากตำราโบราณได้กล่าวว่า พระคาถายันทุนบทนี้ ใช้สำหรับสวดป้องกันอันตรายต่างๆ แม้ว่าจะเกิดนิมิตฝันไม่ดี เกิดอาเพศสังหรณ์ใจไปในทางที่ไม่ดีก็ให้สวดพระคาถานี้จะกลับให้เกิดเป็นความดีขึ้น แม้จะมีเคราะห์ร้ายต่างๆเกิดขึ้น ก็ให้ทำน้ำมนต์อาบเสียด้วยพระคาถานี้ บำบัดอันตรายให้หายสิ้นไปได้ หมั่นจำเริญภาวนาไว้จะเกิดสิริมงคลลาภยศดีนักแล สำหรับ 3 เคล็ดลับนี้นะคะ ทุกคนสามารถทำต่อเนื่องได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำครั้งแรกแล้วเรายังรู้สึกไม่สบายใจตะขิดตะขวงใจเนี่ย ก็สามารถทำต่อเนื่องไปได้เลยค่ะ 3 วัน 5 วัน 7 วัน หากทำแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกคลายความกังวลขึ้น มีสติมากขึ้น มีความระมัดระวังตัวมากขึ้น เชื่อเถอะค่ะว่าฝันร้ายนั้นจะเบาบางลง และกลับกลายเป็นดีแน่นอน ใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ ยังไงวันนี้ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ